ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 15 มีนาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม เป็นสัปดาห์ที่ดาวประจำตัวของท่านคือดาวศุกร์ได้ย้ายราศี ไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นมหาอุด ไปอยู่กับดาวอาทิตย์คู่สมพล และไปอยู่ในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าอยู่ในภพลาภะของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนๆว่าชะตาชีวิตมีการขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงดีขึ้นมาก แล้วก็ในขณะที่ผมกำลังพยากรณ์อยู่ตรงนี้ ดาวศุกร์นะครับย้ายวันที่ 19 มีนาคม ย้ายไปอยู่ตำแหน่งมหาอุด ตามที่บอกไว้เลย มหาอุดเนี่ยนะครับสำหรับดาวศุกร์ตรงนี้เนี่ยเป็นองศาที่สุกสว่างมากๆสมชื่อ แล้วก็ยังไปดูอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่สมพล ศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนพฤษภโยกหลังชาวลัคนาราศีพฤษภเอง คุณจะแสวงหาลาภผลเงินทองได้อย่างดีในสัปดาห์หน้า นะฟังอีกทีนะครับ จะสามารถหาลาภผลเงินทองได้อย่างดีในสัปดาห์หน้า ดาวเจ้าตัวไปอยู่ในภพลาภะเนี่ยมันจะไม่ดีได้ยังไง ถูกไหม อีกทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสเองก็โคจรอยู่ในภพที่ 9 ที่เขาเรียกว่าภพสุภะ จะหยิบจับอะไร จะคล่องตัวขึ้นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาให้การสนับสนุน อย่ากันนั้นเลย <laughs> ดาวพุธก็โคจรไปอยู่ในภพที่ 10 เป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ ดาวพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวพฤษภโคจรอยู่ในภพที่ 10 ลอยกลางฟ้า การเงินการทองดี เจรจาติดต่ออะไรก็แล้วแต่แม้ทำไมชาวพฤษภมันคล่องตัวไปหมด ไม่เหมือนไอ้ครั้งก่อนๆที่ผ่านมาเลย นะครับกลับว่าดาวเปลี่ยนแปลงในลักษณะนี้แสดงว่าชาวพฤษภคุณจะหยิบจับอะไรเนี่ยมันง่ายง่ายกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องงานอยู่บ้างแต่ก็จะเคลียร์ได้จบวันอังคารและวันพุธ จะเป็น2วันที่ มีเรื่องกระจุงกระจิงเรื่องของความรักเข้ามา ใครคนใดคนหนึ่งที่เคยห่างหายกันไปมีโอกาสจะมาเจอกัน นะครับในช่วงวันอังคารวันพุธ นะครับมันก็นำมาซึ่งความทั้งความปิติแล้วก็นำมาซึ่งความรู้สึกกังวลใจอยู่ลึกๆเหมือนกัน แล้วก็วันพฤหัสก็เป็นวันที่ดีในเรื่องของความรักนะครับ มาถึงวันศุกร์และวันเสาร์นะครับโดยเฉพาะช่วงวันรอยต่อระหว่างศุกร์กับเสาร์ระวังสุขภาพร่างกายของชาวพฤษภนิดนึง ยังรวมไปถึงสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ด้วยนะนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับแล้วก็วัน อาทิตย์ ก็เป็นวันที่ชะตามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นแต่ภาพรวมๆเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวพฤษภนะขยับดีขึ้นกว่า2สัปดาห์ก่อนขยับดีขึ้นกว่าเดือนที่แล้วขยับดีขึ้นกว่า 2-3 เดือนที่แล้ว เพราะดาวมันเอื้อให้คุณหยิบจับอะไรก็ดูแล้วจะคล่องตัวไปหมดตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วใครที่เป็นแฟน YouTube แฟนเพจซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยถ้าคุณได้ฟังลัคนาพฤษภมาก่อนหน้านี้คุณจะรู้ว่ามันไม่ค่อยโอเคนักแต่ดาวเปลี่ยนแปลงดีขึ้นชะตาจะพลิกกลับดีขึ้นอย่าไปนอนเป็นควายเผือกขี้เกียจทำอะไรก็ขี้เกียจอยู่ไม่ได้ นะจะทำอะไรต้องตั้งใจลุยไปเลยเพราะว่าความสำเร็จแม่งรออยู่ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีกับดวงรายสัปดาห์ตรงนี้ไปก่อน สวัสดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล